รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ถือเป็นหนึ่งในโครงการการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหลักของ EEC มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความจุในการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและสินค้าเหลวสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่จะเสริมความมั่นคงด้านพลังงานนำไทยก้าวสู่ศูนย์กลางการซื้อขาย LNG ในภูมิภาค ซึ่งจะก่อให้เกิดการลงทุนและการพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยอย่างยั่งยืน โดยโครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดไม่เพียงมุ่งหน้าด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้น แต่ยังได้พัฒนาควบคู่ไปกับการดูแลคุณภาพสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการพัฒนาและรักษาอาชีพของคนในชุมชนพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพชาวประมงท้องถิ่นไปพร้อมๆกันอีกด้วย
การสร้างรายได้ มีการค้าขายในชุมชน มีการ สนับสนุนจากภาคอุตสาหกรรมที่มาใช้พื้นที่ในการร่วมกันพัฒนาอาชีพ เราก็ต้องยอมรับว่าชุมชนบ้านเราหรือกลุ่มประมงบ้านเราเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับอุตสาหกรรมก่อนเดิมทีเราเป็นคนที่เนี่ยคนเข้ามาอยู่น้อยอาหารทะเลจะขายได้ยากพอคนเข้ามาอยู่เยอะเศรษฐกิจก็ดีขึ้น คือเริ่มพัฒนาโครงการเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกัน มีการชดเชย มีการดูแลกันเรื่องพื้นที่ในการทำกิน เรื่องนี้เราก็ได้คุยกันมาตลอด แล้วก็ทางโครงการก็ได้สนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ต้องอย่าลืมว่าทรัพยากรทางทะเลเนี่ยไม่ใช่ของอาชีพประมงด้านเดียว เรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนทั้งหมด ไม่ใช่ได้ประโยชน์เฉพาะอาชีพประมง ทั้งชุมชนก็ได้ประโยชน์เช่นกัน
เมื่อมีการจัดตั้งกองทุนคุณภาพชีวิตนะครับของภาคประชาชนเป็นเบื้องต้นคือมีการชดเชยเงินช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นไปก่อนนะครับก็มีแนวทางพูดคุยกันกับทางด้านของกนอ.และ EEC ก็คือมีการดูแลทรัพยากรทำที่อยู่อาศัยให้กับบ้านปลาแล้วก็มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องผมมองดูว่ามันก็จะเป็นผลทำให้กับอาชีพชาวประมงเนี่ยกลับมาให้มันเป็นความยั่งยืนเราจะต้องทำให้ทรัพยากรเนี่ยมันอยู่คู่กับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็อยู่คู่กับชาวประมงเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยได้ใช้ต่อไปสืบเนื่องต่อไปได้เรื่อยๆไป
นอกจากนี้โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ยังได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการจากภาคประชาชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้แทนจากโครงการ โดยได้ติดตามตรวจสอบผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและรับฟังความคิดเห็น แนวทางการแก้ไขปัญหาจากชุมชน เพื่อมาสรุปเป็นมาตรการในการดูแลสิ่งแวดล้อมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
การมีส่วนร่วมเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มจากเวทีรับฟังความคิดเห็นจากชุมชน ช่วงดำเนินการก่อสร้าง ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ชุดแรกเรียกว่าคณะกรรมการกำกับโครงการ นั่นหมายถึงว่าเป็นการวางแผนร่วมกันในเรื่องของ การดำเนินการให้มีประสิทธิภาพ อีกอันหนึ่งคณะกรรมการติดตามและประชาสัมพันธ์ มันมีประเด็นไหนที่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้ก็จะต้องเป็นฝ่ายที่จะ ติดตามให้ทางโครงการได้แก้ไข ถ้ามีปัญหาส่งผลกระทบกับชุมชน เช่นเกิดน้ำขุ่นที่ออกไปนอกพื้นที่ทางคณะกรรมการชุดนี้ก็จะรับเรื่องร้องเรียนนำมาดำเนินการแก้ไข ทางโครงการก็มี กองทุนเรียกว่ามูลนิธิกองทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งพี่น้องชาวประมงแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในชุมชน โดยกองทุนนี้ก็จะ support ให้ทางชุมชนได้จัดทำโครงการในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งขณะนี้กองทุนกำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับ ในอนาคตจะมีท่าเทียบเรือ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บนที่ถมทะเลเนี่ยนะครับ ในฐานะของชุมชนในพื้นที่เราก็ต้องดำเนินการเพื่อรองรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้ ที่สำคัญเนี่ยให้ประชาชนเรามีส่วนได้กับการพัฒนาโครงการตรงนี้ด้วยนะครับครับ
การผลักดันโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ถือเป็นโครงการสำคัญของ EEC ที่เชื่อมความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนท้องถิ่น เพื่อร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชน ให้เกิดการพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง และสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไทยอย่างสมดุลและยั่งยืน
Amarin TV.